สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Click นะครับรายการที่จะทำให้คุณนั้นคลิกกับภาษาอังกฤษนั่นเองครับ วันนี้ตอนของเรามีชื่อว่า Prepositions Part three Prepositions ก็คือคำบอกตำแหน่งของเวลาหรือสถานที่เนี่ยนะครับในประโยคต่างๆ เยอะมากเลยเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นคำว่า by คำว่า in คำว่า on คำว่า at เนี่ยนะครับถ้าคุณเนี่ยเข้าใจมันและใช้มันได้เยอะและถูกต้องและใช้ได้อย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยนะครับรับรองว่าคุณจะเอาชนะภาษาอังกฤษได้อีกหนึ่งก๊อกใหญ่แล้วสร้างประโยคภาษาอังกฤษได้อย่างแน่นอนครับ คำแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือคำว่า for นะฮะ for เนี่ยนะฮะอันแรกเลยก็คือใช้ได้สำหรับคำว่าเพื่อนั่นเองครับนะฮะอย่างเช่นนะครับก็คือ I bought a present for you I bought a present for you ก็คือผมซื้อของขวัญมาเพื่อคุณหรือให้คุณนั่นเองนะครับหรือ I made a cake for you I made a cake for you ก็คือทำเค้กมาให้คุณนั่นเองครับหรือบางครั้งเนี่ยนะครับอาจจะถามว่า what for what for ก็คือหรือบางที for what แต่ส่วนมากจะเป็น what for เพื่ออะไรอ่ะใช่ไหมฮะคำว่า for เนี่ยก็แปลว่าเพื่อนั่นเองนะครับต่อไปเนี่ยนะครับ for เนี่ยจะใช้ได้หลายๆประโยคนี่เราก็ตามกันไปทีละอันแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมครับพยายามจำให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันนะอันแรกเลยเนี่ยนะครับ wait for me นะครับอย่าลืมนะฮะบางคนไปบอกว่า wait me wait me I wait you I wait him ไปใส่ wet him ไม่มี for เนี่ยเดี๋ยวเขาก็นึกว่าคุณไปทำให้เขาเปียกหรอกนะครับแล้วเขาจะยิ่งงงเปียกอะไรนะครับ so wait for me wait for her I will wait for you at the bus stop I'll wait for you at the bus stop เห็นไหมมี double preposition เลยเห็นไหมฮะรอตัวเธอที่นะป้ายรถเมล์นั่นเองมีคำว่า for มีคำว่า at ด้วยนะครับต่อไปเนี่ยนะครับก็คือ for เนี่ยก็ตามด้วย verb ing ทั่วไปได้นะครับนะฮะอย่างเช่นอาจจะบอก this machine is for making coffee This machine is for making coffee ก็คือเครื่องอุปกรณ์นี้เนี่ยนะครับมีไว้เพื่อการทำกาแฟนั่นเองนะคำว่า for เนี่ยนะครับผมเราก็สามารถใช้ได้สำหรับเวลานะฮะอย่างเช่นอาจจะเป็นอย่างนี้ไหมครับ I have been waiting for you for a while I've been waiting for you for a while ก็คือฉันรอเธอมาสักพักใหญ่ๆแล้วผมเนี่ยสอนภาษาอังกฤษมาทั้งหมดสิบสองปีแล้วนะโอ้นานมากเลยนะครับ I have been teaching for twelve years I've been teaching for twelve years ก็สอนมาสิบสองปีแล้ว มีหลายคนงงแล้วคำว่า for กับ since เนี่ยมันใช้แตกต่างกันยังไง เราเคลียร์กันตรงนี้เลยนะครับ for twelve years ก็คือ สิบสอง ปี แต่ปีนี้ สองพันสิบสี่เนี่ยนะครับ ในตอนที่เรากำลังอัดเนี่ยนะฮะ ก็ลบไป สิบสอง ปีก็คือปี สองพันสอง เนี่ยนะฮะ ถ้าจะใช้คำว่าตั้งแต่ ก็คือตั้งแต่จุดจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ ในอดีตก็คือ since นะฮะ So I have been teaching English since two thousand two สอนมาตั้งแต่ปี สองพันสอง หรือ I have been teaching for twelve years นั่นเองครับ so อย่าลืมนะครับ for บวกกับระยะเวลา หรือเมื่อกี้มีคำว่า for a while นะครับ for a while ก็คือสักพักใหญ่ๆ หรือบางครั้งเนี่ยนะครับฝรั่งบอก I haven't seen you for ages นะครับ I haven't seen you for ages ก็คืออะไร for ages ก็แปลว่ายุคสมัยหลายๆยุคก็คือพูดง่ายเป็นสำนวนที่แปลว่าไม่ได้เจอมานานมากนานโคตรๆประมาณนั้นเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับผมเรามาดูคำว่า for เนี่ยนะครับ หลายๆคำนะฮะ อย่างเช่น I met him for lunch นะครับ I met him for lunch ก็คือผมไปเจอเขาเพื่อกินอาหารกลางวันกับเขา หรืออาจจะบอกว่า I had a steak for lunch I had a steak for lunch ก็คือกินสเต็กเนี่ยนะครับ เป็นอาหารกลางวันนะครับ อีกอันหนึ่งที่เราเจอบ่อยๆนี่นะครับก็คือ I am going to England for good I'm going to England for good ก็คือ for good เนี่ยนะครับก็ไม่ได้แปลว่าไปเพื่อความดี แต่แปลว่าจะไปดี จะไปเอาดีที่นั่นก็คือจะไปอยู่นาน จะไปอยู่ถาวร ก็คือจะไปแบบ forever ไม่กลับมาแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย I'm going to England for good ก็จะแปลว่าไปแล้วนะจ๊ะ ไม่กลับมาแล้วนั่นเองนะครับ อันหนึ่งนะครับของคำว่า for เนี่ยนะครับก็จะมีนะฮะอย่างเช่น two word verbs ต่างๆเนี่ยนะครับ I applied for นะครับผม a new job I applied for a new job ก็คือไปสมัครงานใหม่นะครับ apply for a new job ต่อไปเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็น คิว ซี stands for quality control stand for เราเคยสอนมาแล้วนะครับ ในเทปตัวย่อไม่นานมานี้เองนะครับ กลับไปชมกันหน่อยแล้วกันนะครับ มีตัวย่อสนุกๆเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับผมก็คือ compensate นะครับผม we will compensate you for all the damage อันนี้ประโยคนี้ก็ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องทำงาน เราต้องชดเชยค่าเสียหายให้เขาเขียนในอีเมล หรือพูดไปเลยนะครับ ก็คือ we will compensate you for all the damage ก็คือเราจะชดเชยค่าเสียหายให้คุณนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับคำว่า blame B L A M E blame แปลว่าการกล่าวหาหรือการโทษกันนะครับ ซึ่งชาวไทยจะชอบใช้ผิดกับคำว่า scold S C O L D นะครับดังนั้นอย่าลืมคำว่า scold แปลว่าด่า My boss scolded me นะครับ My boss scolded me ก็คือเจ้านายผมเนี่ยโดดเขามาด่าแล้วมาดุว่าเลยนะ He scolded me แต่ถ้าจะบอกว่า my boss blamed me for losing the money นี่ไง for ใช่ไหม He blamed me for losing the money ก็คือเขามากล่าวหาหรือมาโทษฉันสำหรับการทำเงินหายนั่นเองนะครับ Vote for แหมนะครับชาวไทยก็จะเห็นการโหวตกันเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ หรือจะเป็นการโหวตพวกนักร้องในการแข่งขันการร้องเพลงต่างๆเนี่ยนะครับ Who did you vote for? Who did you vote for? คุณเลือกใคร I voted for Chris. ฉันเลือกคริสจ้ะอ่าฮะนะครับลำดับต่อไปนั่นนะครับ watch out for watch out for ไม่ได้แปลว่าหันออกไปมองอะไรบางอย่างนะครับ แต่ watch out for แปลว่าระวังให้ดีนะครับ ถ้าใครเคยชมเนี่ยนะครับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า George of the Jungle หรือ George เจ้าป่าเนี่ยนะครับ มันจะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งครับเขาจะร้องแบบนี้ คือ George เจ้าป่าเนี่ยจะเป็นประมาณว่าทาซานติงตองนะฮะเขาจะร้องอย่างนี้ครับ George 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 of the jungle strong as he can be แข็งแรงเท่าที่เขาสามารถเป็นได้ แล้วเขาก็จะโหนเถาวัลย์มา และเพลงก็จะเป็น Watch out for that tree Watch out for that tree ก็คือระวังต้นไม้ต้นนั้นนะวิวบุ่มและทาซานติงตองก็โหนเถาวัลย์ไปชนต้นไม้นั่นเองครับ Watch out for the tree ก็คือระวังต้นไม้นะครับ หรือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไปต่างประเทศ อย่างเช่นพวกประเทศในยุโรปเนี่ยก็ต้องระวังนะครับ ชาวเอเชียโดนกันเยอะ Watch out for pickpockets Watch out for pickpockets ก็คือโจรล้วงกระเป๋านั่นเองครับ เพราะที่ยุโรปหรือที่เมืองนอกเนี่ยจะมีโจรล้วงกระเป๋าเนี่ยนะครับเยอะมาก เพราะการล้วงกระเป๋านั้นเป็นศิลปะของโจรอย่างหนึ่ง ที่ค่อนข้างจะต้องใช้เวลานานนะครับในการฝึกฝนและในการเรียนรู้เนี่ยนะครับ บ้านเราจะไม่ค่อยมีโจรล้วงกระเป๋าเท่าไหร่ครับขี้เกียจเรียนนะฮะตบหรือตีหัวเขาแตกแล้วก็หรือปล้นมันเลยเนี่ยนะฮะแต่ที่เมืองนอกต้องระวังนะฮะอันนี้ชาวเอเชียโดนกันเยอะ Watch out for pickpockets ระวังพวกโจรล้วงกระเป๋าด้วยนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ famous for นะครับ it's famous for อย่างเช่นนะครับอาจจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะครับผมดังมาจากเค้กของเขาหรือเค้กของเขาดังมากนะครับ จะบอกว่า this shop is famous for its cakes นั่นเองครับ this shop is famous for its cakes ก็คือร้านนี้นั้นดังในเรื่องของเค้กที่เขาทำนั่นเองนะครับ famous for ก็คือมีชื่อเสียงทางด้านไหนเป็นพิเศษนั่นเองนะครับอย่างเช่นโอเค I'm famous for teaching English in a fun way I'm famous for teaching English in a fun way ก็คือผมก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงแล้วกันก็ก็ไม่รู้นะฮะก็ขออนุญาตใช้แล้วกันไม่เห็นด้วยก็ขอโทษ แต่ว่าผมมีชื่อเสียงทางด้านการสอนภาษาอังกฤษในเชิงสนุกสนานเฮฮาไม่ต้องมาซีเรียสกันจนเกินไปนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ เรื่องผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กันหน่อยดีกว่ามาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ ที่โตกันหน่อยแล้วเคยไปผับไหมฮะแล้วไปสั่งสุราดื่มไม่หมดไงก็เลยต้องฝากเหล้านะฮะพอเราฝากสุราในผับเนี่ยนะครับเขาก็จะให้เป็นคูปองมา บางทีคูปองก็จะบอกใช้ได้เดือนหนึ่งหรือใช้ได้ สอง เดือนนะฮะภาษาอังกฤษเขาจะเขียนนะครับว่า this coupon or this ticket is valid for two months valid for two months ก็คืออะไรครับ มีมูลค่าหรือว่ามีค่าที่สามารถใช้ได้ในระยะเวลา สอง เดือน ถ้า สอง เดือนยังไม่มาเก็บหรือยังไม่มากินเนี่ยนะครับ ทางพวกเด็กๆในร้านได้เปรี้ยวปากกินสุราขวดนั้นของคุณแน่นอน หรือบางทีคูปองเขาก็จะให้คูปองคุณนะเขาบอกว่า valid for thirty days นะครับ ก็คือใช้ได้ภายใน สามสิบ วันนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะฮะ suitable for นะครับ suitable for นะฮะอย่างเช่นอาจจะดูหนังเรื่องหนึ่งครับที่อาจจะเป็นหนังที่นะอาจจะมีโป๊หน่อย มีฆาตกรรม มีความโหดร้ายทารุณเนี่ยนะครับ แล้วก็บอกได้นะครับว่า this movie is not suitable for kids. Not suitable for kids ก็คือไม่เหมาะสำหรับเด็กๆ นั่นเองนะครับ suitable เพราะคำว่า suitable มาจากคำว่า suit suit ก็คือเหมือนคล้ายๆที่ผมใส่แจ็คเก็ตสูทนะครับ suit แปลว่ามันเข้ากับคุณ อย่างเช่นครับวิธีการจำ this suit suits you this suit suits you ก็อาจจะงงเอ๊ะมันมีสูทสองอัน สูทชุดนี้เข้ากับคุณนั่นเองนะครับ ต่อไป responsible for อย่าลืมนะครับ การทำงานเนี่ยเราจะต้องมีความรับผิดชอบเสมอนะครับพี่น้อง responsible นะครับ อย่างเช่นครับ I am responsible for this project ผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่จะต้องมีความรับผิดชอบดูแลนะฮะโปรเจกต์นี้เองครับ I'm responsible for this project หรือ I'm responsible นะครับ for this นะฮะอะไรก็แล้วแต่ responsible for ก็คือนะครับแน่นอนรับผิดชอบในเรื่องนั้นนั่นเองนะฮะต่อไปนะครับคำว่า for ask แปลว่าถาม แต่ถ้า ask for ไม่ได้แปลว่าถามสี่ ask for แปลว่า verb to ขอตัวอย่างครับ หลงทาง ask for directions ถ้าวันนี้รถของคุณเสียแล้วคุณเจอปัญหา ask for help หรือวันนี้ครับคุณ โอ้โห สวยอีกแล้วนะครับ ขอเบอร์หน่อยได้ไหม ask for her number นั่นเองครับ ask for her number run ก็คือวิ่งนะ run คือวิ่งครับแต่ถ้า run for นะครับผมแปลว่าลงสมัครการเลือกตั้งนะครับ อย่างเช่นนะครับไม่ถ้าคุณจำได้สมมติสมมติสมมตินะฮะฮิลลารีคลินตันคืออาจจะมาลงสมัครประธานาธิบดีในอนาคตหลังบารักโอบามานั้นจบเนี่ยนะฮะ She is running for president. She's running for president ก็แปลไม่ได้แปลว่าเธอนั้นจะไปวิ่งเพื่อประธานาธิบดีนะฮะ but she's running for president คือเธอนั้นลงสมัครการแข่งขันเลือกตั้งประธานาธิบดีนั่นเองนะครับ น้องๆที่กำลังเรียนหนังสือก็อย่าลืมนะครับ อ่านหนังสือสอบกันเยอะๆ บางคนไปบอกว่าอ่านหนังสือสอบ read exam book read exam book ไปอ่านหนังสือที่มีข้อสอบอยู่แล้ว อันนี้ก็เรียกว่าโกงสิครับคุณแหมนะครับ study for the exam study for the exam จะแปลว่าอ่านหนังสือสอบ หรือจะใช้ hit the books ก็ได้นะครับ hit the books ไม่ได้แปลว่าอ่านหนังสือแล้วก็ตีตีตีเพราะอ่านไม่รู้เรื่องนะฮะ study for the exam หรือ hit the books ก็จะแปลว่าอ่านหนังสือสอบนั่นเองครับ ต่อไปก็คือคำว่า look for นั่นเองนะครับ look for เนี่ยก็คืออะไรครับ ก็คือการค้นหาอะไรบางอย่างนะครับ อย่าลืมนะครับ what are you looking for ไม่ใช่ what you find what are you looking for หาอะไรอยู่ I'm looking for my car ฉันกำลังหารถของฉันอยู่ ไม่ใช่ I find my car ถ้า I find my car จะแปลว่า ฉันเจอรถแล้วนะจ๊ะ ทั้งที่ทำหน้าอย่างเงี้ยครับ I find my car ฉันเจอรถแล้วเออคุณครับ ยังอยู่ในขั้นตอนการหาก็ I'm looking for my car ผู้หญิงบางคนนั้นถึงขนาดรุนแรง ถึงขนาดพูดว่า I'm looking for a husband ฉันกำลังหาสามีอยู่คนหนึ่ง โอ้โหนะครับผมแหมนะครับก็เข้าใจนะฮะช่วงนี้หายากนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยต้องพูดกันตรงไปตรงมา straight forward ซึ่งคนบางคนในยุคนี้ก็ค่อนข้างจะ straight forward ตรงไปตรงมาเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ คุณผู้ชมครับ ผมอยากจะขอขอบคุณมากเลยนะฮะ โดยเฉพาะแฟนพันธุ์แท้ที่ติดตามรายการของเราเนี่ยนะครับ Thank you for watching นะฮะ Thank you for watching ขอบคุณนะฮะที่ชมรายการของเราตลอดมานะครับ Thank you for coming ขอบคุณที่มา Thank you for helping me. Thank you for teaching me อาจารย์คริสนะฮะขอบคุณ Thank you for ตามด้วย verb ing หรือจะเป็น thank you for ตามด้วยนามนะครับ อย่างเช่นวันนี้ผมอาจจะให้ ดี วี ดี คุณ Thank you for the D V D. Thank you for the book เป็นต้นนะครับ อีกอันนึงก็คือ sorry for อย่าลืมนะครับสองคำเลย thank you กับขอโทษต้องใช้บ่อยๆ เวลาทำผิดก็ต้องขอโทษครับนะฮะอย่างเช่นครับออขอโทษที่มาสาย I'm sorry for coming late today. Sorry for coming late นะครับ Sorry for hurting your feelings. Sorry for hurting your feelings ก็คือขอโทษที่ทำให้คุณนั้นเสียความรู้สึกกับสิ่งที่ผมได้พูดหรือทำไปเป็นต้นนะครับ Sorry for นะครับ ปรากฏว่ามีอีกหนึ่ง sorry for ที่คุณผู้ชมก็จะต้องรู้จักกันด้วยนะครับ นั่นก็คือ feel sorry for อ่ะความหมายแตกต่างอะไรครับ Feel sorry for มันแปลว่าสงสารครับ สงสารจริงๆเนี่ยนะฮะเรื่องนี้เราเคยคุยแล้วตอน polite English เนี่ยนะครับ อย่างเช่นครับ ผมสงสารคุณ I feel sorry for you แต่ชาวไทยบางทีถ้าไม่มีคนมาแปลอย่างเช่นผมตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะนึกว่าผมสงไม่ใช่ผมขอโทษคุณ หรือผมขอแสดงความเสียใจเหรอครับ ไม่ใช่นะครับ so แน่นอนครับก็คือ I feel sorry for นะฮะ I feel sorry for ก็คือแปลว่า สงสารนะครับ I feel sorry for you ผมสงสารคุณจังเลย หรืออย่างเช่นวันนี้ช้างเดินมาคุณสงสารช้าง I feel sorry for the elephants นั่นเองครับ I feel sorry for the elephants. ต่อไปเราไปดูพี่น้องของ for ก็คือ from นั่นเองครับแหมอันนี้น่าจะง่ายอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น I come from Thailand นะครับ I come from Thailand ผมมาจากประเทศไทยนะครับ อาจจะบอกว่า This band comes from Sweden วงนี้มาจากประเทศสวีเดนเป็นต้นนะครับผม อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ผมมักจะบอกเสมอนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมนั้นอยากจะมีสุขภาพที่ดีนะครับ คุณจะต้องทานอาหารจากสองแหล่ง Eat food from the sea and eat food from the soil นะฮะ นี่เลย สอง S เลย sea คืออาหารจากทะเล และ soil ก็คืออาหารจากดิน Eat food from the sea and from the soil นั่นเองครับ ต่อไปเนี่ยนะครับ from time to time from time to time เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสำนวนสั้นๆนะครับที่แปลว่าเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมอาจจะบอกว่า I go to the temple from time to time ก็เหมือนกับคำว่า sometimes แหละครับ แต่ก็ให้มันดูมีลีลาท่าทางนะครับ from time to time ก็คือก็ไปบ้างครับ บางครั้งบางคราวนะฮะ ก็ชาวไทยก็พูดว่าไปบางครั้งก็ไปบ้างนะฮะ ก็ sometimes ก็ผมก็ไปบ้างนะฮะไปเป็นบางครั้งบางคราว เป็นบางครั้งบางคราวก็ from time to time นี่เลยนะครับ ต่อไปนั่นนะครับก็คือ from now on จากนี้เป็นต้นไปนะฮะ from now on from now on you should start learning English and paying more attention to English นั่นเอง From now on จากนี้เป็นต้นไป คุณควรจะต้องเริ่มเรียนภาษาอังกฤษและตั้งใจนี่นะครับผมที่จะเสพมันมากขึ้น เพราะอีกไม่นานนี้ครับอาเซียนเปิด เอ อี ซี มาชาวโลกก็มาเนี่ยนะครับ เราจะต้องเตรียมตัวกันให้พร้อมเนี่ยนะฮะ ต่อไปเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่จะต้องทุกข์ทนทรมานจากไมเกรนที่ทำให้คุณปวดหัวเป็นประจำเนี่ยนะครับนั่นก็หมายความว่า you suffer from migraines นั่นเองนะครับ suffer from ก็คือทุกข์ทนทรมานจากอะไรบางอย่างนะครับ ถ้าวันนี้คุณลาออกจากงานครับ I resigned from my job นะฮะ I resigned from my job หรือ I resign I quit my job หรือว่า I resigned from the company ก็ได้นะครับ I resigned from the company ก็คือผมลาออกจากบริษัทนี้ไปแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าวันนี้คุณไม่ได้ไปเรียนหนังสือครับ แล้วคุณกลับไปสัปดาห์หน้า คุณก็บอกได้นะครับว่า I was absent from the class ครับ absent from the class ก็คือไม่ได้ไปเรียนนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับประโยคหนึ่งประโยคที่พี่น้องชาวไทยพูดผิดระดับชาติ ก็คือประโยค is the same as นะครับผมอย่าลืมนะฮะ is the same as ไม่ได้ใช้ is as same as แล้วก็ไม่ได้ใช้ same same อย่างที่หลายคนพูดกันแบบแบบแบบถูถ่ายกันไปเนี่ยนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าถามผมพูดตรงๆนะครับ iPhone ห้า กับ iPhone ห้า เอส มันก็เหมือนกันแหละครับนะฮะ so the iPhone five is the same as the iPhone five S มันก็เหมือนเหมือนกันแหละฮะ แต่จะต้องมีพวกสาวกนะนะ Apple ก็จะบอกไม่จริงนะ มันแตกต่างกันตั้งเยอะ เขาจะบอกว่า the iPhone five is different from the iPhone five S นั่นเองครับ ดังนั้นครับถ้าจะบอกว่ามันเหมือนกันเลยนะ ก็คือโอเค ชาวไทยชอบใช้ it's like อันนี้เรารู้จักอยู่แล้ว but it's the same it's the same หรือว่าถ้ามีกรรมมาด้วยก็คือ it's the same as นะครับ อย่างเช่นที่บอก iPhone five is the same as iPhone five S แต่ถ้าแตกต่างเนี่ยนะครับก็คือ the iPhone five is different from นะฮะ the iPhone five S นั่นเองนะครับ อย่าลืม different from แตกต่างจากนะฮะ ต่อไปเนี่ยนะครับผมเรามาดู idiom กันหน่อยดีกว่าไหม start from scratch หรือ he built it from scratch หรือ he started his business from scratch start his business from scratch เริ่มธุรกิจของเขาจากการเกาไม่ใช่เกานะครับ scratch ตรงนี้นะครับแปลว่าศูนย์ เริ่มจากศูนย์คือเริ่มจากมีแต่รอยขูดขีดก็กิ๊กก็กิ๊กนะฮะไม่มีอะไรเลยนั่นเองครับ so start from scratch ก็แปลว่าเริ่มจากศูนย์เพราะ scratch เนี่ยก็เป็นนะฮะก็เป็นเหมือนสำนวนหรือเป็นสแลงของคำว่าศูนย์ได้เหมือนกันครับ ต่อไปเนี่ยนะครับก็คือถ้ามีการแหกคุกอย่างเช่นถ้าใครเคยดูนะครับ อย่าลืมออกเสียงว่า prison นะไม่ใช่ prison prison break นะครับผม he escaped from prison เขาหนีออกมาจากคุกนั่นเอง escape from prison นะครับถ้าสมมติว่าช่วงนี้เนี่ยไข้หวัดกำลังระบาดเนี่ยนะครับ you should wear a mask to protect you from the flu นะครับ wear a mask to protect you from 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 the flu ก็คือใส่หน้ากากเพื่อปกป้องคุณจากโรคไข้หวัดที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษนะครับ และผมมั่นใจว่าคุณจะต้องได้รับประโยชน์จากภาษาอังกฤษอย่างแน่นอนครับ You will benefit from watching this show and learning a lot of English, I guarantee. Benefit from watching this show ก็คือได้ประโยชน์จากการชมรายการนี้และเรียนภาษาอังกฤษไปด้วย เพราะถ้าคุณตั้งใจเรียนคุณพูดได้มากขึ้นในอนาคต ไปสอบไปทำงาน ไปสมัครงาน รับรองครับว่าต้องได้โอกาสได้มากขึ้นอย่างแน่นอนทีเดียวนะครับผม ต่อไปนะครับก็คือเป็นพวกประโยคนะครับแพ็กเกจสำเร็จรูปของพวก salary man นะครับ ก็ I work from nine to five from nine to five ก็คือต้องทำงานจาก เก้าโมงไปถึง ห้าโมงเย็นนะครับดังนั้นนะครับจากวันหนึ่งไปถึงวันหนึ่งหรือจากเวลาหนึ่งไปถึงวันหนึ่งก็คือ from จุดๆ to จุดๆๆนั่นเองครับ อย่างเช่นนะครับก็คือ the park is opened from nine to five นี่เลยนะครับผม so from นะฮะหรือจะบอกว่า from Monday to Friday นะครับ from Monday to Friday จากวันจันทร์ไปถึงวันศุกร์เลยทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ take something from someone นั่นเองครับ take something from someone ก็คือเอาอะไรบางอย่างไปจากใครบางคนนะฮะ อย่างเช่นครับบางทีคุณเห็นฝรั่งบอก she took it from me she took it from me ก็คืออะไรครับ เธอนั้นเอามันไปจากผมนะฮะ นี่เลยนะครับ หรือว่า she took my money from me she took my money from me ก็คือเธอเอาเงินผมไปหมดเลยอะครับ ผู้หญิงเนี่ยแหมสงสัยจะเป็นพวกหลอกเอาเงินแน่นอนเลยเนี่ยนะฮะ หรือตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างคือคำว่า bully B U L L Y bully ก็คือพวกเด็กแกล้งคนอื่นและชอบแกล้งคนอื่น ซึ่งน้องๆอย่าเป็นเลยนะครับ มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีดูโดเรมอนเป็นต้น ไม่มีใครชอบไจแอนท์กับซูนิโอเลยนะฮะ อย่างเช่นครับไจแอนท์กับซูนิโอเนี่ยนะครับชอบเอาของของโนบิตะไปเป็นประจำนะครับ อย่างเช่นครับ Giant likes to take Nobita's toys from him. Giant likes to take Nobita's toys from him ก็คือ Giant ชอบเอาของเล่นของโนบิตะไปจากเขานั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับแม่วันนี้เนี่ยนะครับเราก็อัด preposition ไปอีก สอง ตัว from กับ for for กับ from เนี่ยนะฮะ สอง F ที่ใช้กันเยอะจริงๆเลยนะครับ ที่จริงยังมีอีกนะฮะ ยังมีอีกเนี่ยนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมอาจจะไม่ได้เอามาพูดวันนี้เนี่ยนะครับ แต่ก็อยากจะบอกครับว่าคุณก็ได้พอจะมีไอเดียแล้วนะครับว่าจะใช้กันยังไง พอไปเจออันใหม่ๆ ที่ผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับ คุณก็สังเกตดีๆว่าเขาใช้ยังไง แล้วคุณก็เริ่มพูดตามสังเกตกันให้มากขึ้นเนี่ยนะฮะ และรับรองครับว่าคุณก็จะใช้ prepositions for from และทุก prepositions ได้ในภาษาอังกฤษอย่างถูกต้องกันอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วเนี่ยนะครับ คราวหน้าภาค สี่ ครับผม โอ้โห ภาค สี่ ถูกต้องครับ ภาค สี่ เนี่ยอย่าพลาดเลยนะครับ เพราะว่าเรามี preposition เนี่ยนะครับ เด็ด ๆ เยอะมาก โดยเฉพาะอันที่ถูกใช้มากที่สุดเลย นั่นก็คือ to to กับ of of นั่นเองครับ